ทำนายดวงชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ด คลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงทั่วไปในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ใช้ดูได้ทั้งราศีตุลกับชาวลัคนาตุลค่ะ ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย เหมือนคุณจะอารมณ์ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ เหมือนคุณน่ะไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องความรักอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย อารมณ์ไม่ดีท้าตีท้าต่อย มีความผิดปกติทางด้านอารมณ์ ขี้เกียจทำงาน เบื่อ หัวใจสลาย ได้รับข่าวร้าย ผิดหวังในความรัก อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน ละครของความรัก มันจบลง เกิดความทุกข์ในใจ ได้รับข่าวร้าย เกี่ยวกับเรื่องความรัก เช่น ผู้หญิงที่ตัวเองแอบรักแอบชอบ มคปดหมาคาบไปกิน คุณก็เลยแบบ มีแนวโน้มที่จะโกรธและหุนหันพลันแล่น และไม่เต็มใจที่จะช่วยเหลือใครหรือทำงาน ธุรกิจที่คุณลงมือเนี่ย มันจะได้กำไรนะ เงินที่คุณเคยลงทุนน่ะ ผลตอบแทน คุณจะได้กำไรจากเงินที่คุณน่ะเคยลงทุน เป็นผลตอบแทนระยะยาว เหมือนนำเงินไปลงทุนทำธุรกิจบางตัว คุณรู้สึกนะว่าชีวิตเนี่ยแม่งไม่ยุติธรรมเลย เหมือนคุณน่ะ ใส่ใจ จริงใจ แต่ก็ผลที่ได้รับกลับมาคือความปวดร้าว มันทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่ ชอบเจตนาไม่ดีกับคนอื่น หรือมองคนในแง่ร้าย มันเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรม คุณเจอคนที่โหดร้าย คุณเจอคนที่ไร้มนุษยธรรม คุณเจอคนเอาเปรียบ คุณเจอคนไร้หัวใจ สิ่งเนี้ย มันหล่อหลอมทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจใคร ไม่สนใจใคร แล้วก็ชอบคิดไม่ดีกับคนอื่น คุณมีพฤติกรรมน่าเบื่อ บ่น แล้วก็อารมณ์แปรปรวนง่าย แล้วก็ชอบด่า ชอบว่าคนนั้นคนนี้ คุณมีดวงอาจจะมีปัญหากับพวกทหารตำรวจในช่วงเดือนธันวานะ มันจะมีการทะเลาะวิวาท การขัดแย้ง อาจจะมีการทะเลาะกันขึ้นโรงพัก คุณจะมีปัญหากับพวกทหารตำรวจอะ แต่คุณก็ยังได้รับความช่วยเหลือ คุณก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนและคนใกล้ชิด สุขภาพที่เจ็บไข้ได้ป่วยอะจะดีขึ้น อาการป่วยของคุณอะจะดีขึ้น แต่คุณน่ะ อาจจะมีปัญหาทางกฎหมายอะกับทหารตำรวจ และก็อาจจะทะเลาะกับตำรวจ ทะเลาะกับตำรวจจราจร เป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ย ดวงไม่ค่อยดี <coughs> ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ อารมณ์ไม่ดีท้าตีท้าต่อย อารมณ์ ไม่ดี จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะวิวาท หรือไม่ก็อุบัติเหตุ ในบางท่านเนี่ยอาจจะขับรถเร็ว ในบางท่านก็อาจจะทะเลาะวิวาทกับคนใกล้ตัว คุณจะผิดหวังเจ็บปวดในด้านความรัก เพศตรงข้ามมองว่าคุณเนี่ย น่าเบื่อ เพศตรงข้ามมองว่าคุณน่ะน่าเบื่อ คุณก็เลยถูกทอดทิ้ง เพศตรงข้ามมองว่าคุณเป็นคนหน้าตาดี แต่คุณน่าเบื่อ คุณเป็นคนที่เครียดง่าย เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องโดดเดี่ยว ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องอยู่โดดเดี่ยว อยู่คนเดียว อยู่โดดเดี่ยวห่างไกลเพื่อนฝูง อาจจะต้องการความเป็นส่วนตัว คุณอาจจะอยากจะเก็บตัวอยู่กับบ้าน เรียนแบบ homeschool homeschool อะเรียนที่บ้าน คุณอยากจะอยู่คนเดียว คุณจะสนใจเรื่องการนั่งสมาธิ การเรียนที่บ้าน แบบคุณอาจจะมีความคิดน่ะ ตัวคุณอาจจะมีความคิดน่ะว่าอยากจะเรียนราม อยากจะเรียนมสุโขทัยธรรมาธิราช อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่โดดเดี่ยว อยากจะใช้เวลาเนี่ยสำรวจภายในจิตใจของตัวเอง และคุณอยากจะใช้เวลาไต่ตรองความผิดของคุณ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณใช้ชีวิตน่ะไม่ค่อยระมัดระวัง คุณใช้ชีวิตด้วยความประมาท ใช้ชีวิตตามอารมณ์ พูดไม่คิด ใจร้อน ขี้โมโห อารมณ์ร้าย นิสัยเอาแต่ใจตัวเอง อารมณ์ร้าย ขี้โมโหโทโส สิ่งนี้มันไม่น่ารัก จะมีชาวราศีตุลหลายท่าน กลับไปเรียนมหาลัย บางท่านก็เรียนต่อระดับปริญญาโท บางท่านก็กลับไปเรียนปริญญาตรีให้จบ ในสายตาเพศตรงข้ามคุณเป็นคนน่าเบื่อ เพราะว่าคุณชอบครอบงำคนอื่น นิสัยเผด็จการ ใจร้อน ชอบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ชอบแข่งขัน ชอบแข่งขันเอาชนะ คุณชอบมีปัญหากับชาวบ้าน ชอบมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับชาวบ้าน ชอบแข่งขัน ชอบเอาชนะ บางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย ใจร้อนขี้โมโห ชอบเอาชนะคนอื่น อารมณ์แปรปรวนง่าย คุณต้องการที่จะรักษาความสมบูรณ์ ความสมดุล คุณอยากจะปรับตัว อยากจะรักษาความสมดุลทางจิตใจอ่ะ หยินหยางอ่ะ หยินหยาง คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเอง ให้กลมกลืน เป็นช่วงเวลาของการทำงานหนักนะ ช่วงเดือนธันวาเนี่ย คุณทำงานหนักเลยแหละ มีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว มีการทะเลาะกับคนในบ้าน ทะเลาะกับเพื่อน เผลอๆก็ทะเลาะกับเมีย แล้วก็ทะเลาะกับครอบครัว เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะใจร้อนขี้โมโห อยากเอาชนะ อยากแก้แค้น ทะเยอทะยาน แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณจะยอมรับในความผิดพลาดของตัวเอง เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า คุณยอมรับว่าในอดีตเนี่ย คุณใช้ชีวิต แบบผิดพลาด ก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยมันวุ่นวาย คุณต้องการที่จะประเมิน ประเมินการกระทำของตัวเองใหม่ คุณไม่พอใจ กับหลายๆอย่างที่คุณเคยทำ มันเป็นความผิดพลาด และสิ่งนี้ทำให้คุณเจ็บปวด คุณได้ทำผิดพลาดในหลายเรื่อง และคุณเจ็บปวดกับอดีต คุณรู้สึกเบื่อหน่ายและเฉื่อยชา คุณอยากให้คนรอบข้างเนี่ย ให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณเนี่ยอาจจะใจร้อนขี้โมโหเอาแต่ อารมณ์มากจนเกินไป แต่ว่าทุกอย่างที่คุณทำเนี่ย คุณเหนื่อย คุณอดทน ก็เพื่อครอบครัว คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณเครียด ก็เพราะว่าคุณน่ะกลัวว่าครอบครัวจะลำบาก คุณทะเลาะกับแฟน ก็เพราะว่าคุณจริงจังกับความรักมากจนเกินไป คุณรู้ว่าคุณน่ะ มีปัญหาก็เพราะว่าคุณน่ะเป็นโรคเครียด คุณจริงจังกับชีวิต จนทำให้คนรอบข้างรู้สึกเบื่อและเอือมระอา ในพฤติกรรมของคุณ ซึ่งคุณหวังว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาจะให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ